อ่านี่นะครับผมวันนี้ก็มาติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับอ่าชุดโปรใหม่นะครับเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจไม่ดีเนาะ แล้วก็ ลดหย่อนลงมาให้ท่านจับได้นะครับ อ่าเป็นให้โปรแบบ คุ้มค่านะครับ แบบท่านใดที่ต้องการแบบอ่าใช้ตู้เย็น แล้วก็แอร์แอร์นี่ก็คือให้ใช้แบบไม่เกิน เก้าพัน บี ที ยู เนาะเอาแบบบ้านหลังนึงนะครับ อยู่แบบพอเพียงง่ายๆก็มี ทีวีพัดลมอ่าหม้อหุงข้าวการร้อนเครื่องซักผ้าประมาณนี้ครัวหลังนึงนะครับ ประมาณ บ้านนกอ่าเขาเรียกว่าบ้านสวนหลังนึงอ่ะอยู่แบบ อ่า คือเหมือนอยู่ในในบ้านทั่วไปเนี่ยอ่าอย่างอยู่บ้านไร่ไปนา อันนี้ก็คือ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ ไม่รวมติดตั้งนะครับผมได้แบตเตอรี่เยอรมัน ร้อย แอมป์เจลสองก้อน อินเวอร์เตอร์ขนาด สี่พัน วัตต์นะครับ อ่าหนึ่งตัวเป็นระบบ ยี่สิบสี่ นะครับนี่ พี่กันเห็นเห็นยาวๆเลยนะครับนี่ อ่าตอนนี้อยู่ที่ มีตู้เย็นพร้อมนะครับกำลังเปิดอยู่ที่ประมาณ นี่แหละกำลังวัดประมาณนี้เลย แล้วก็หลอดไฟพัดลมนะครับ อันนี้ใช้ที่ได้เพื่อนพร้อมครับ ใช้ ในบ้านเลยทั้งตัวนี้ใช้หมดเลยลูกเบเกอร์คอน sumer ตัวนี้ใช้ทุกลูกนี่ใช้หมดเลย ไม่รู้อะไรเป็นอะไรบ้างเลยนี่ นี่ครับพัดลมสามตัวพัดลมผนัง แล้วก็ หลอดไฟอันนี้เปิดยังไม่หมดเนาะ อ่าแล้วก็เราพัดลมตัวนี้ด้วยแล้วก็ในบ้านเพื่อนพร้อมพัดลมในบ้านอีกต่างหากคุณพัดลมนี่กี่ตัวแล้วพี่สี่แล้วเนาะ ห้าตัว หนึ่ง สอง สามนี่ครับสี่ ห้าอ้าวนี่หาเนาะ แล้วก็มีตู้เย็นตัวใหญ่อีกจะคิ้วบลูรุ่นเก่าเลยนะครับ รุ่นเก่าเลย นี่ไฟทั้งบ้าน แล้วก็อุปกรณ์อีกหลายอย่างอยู่นี่นี่ อ่าใช่หลังหนึ่งเนาะนี่ดูตู้เย็นนี่ครับเนาะ กี่คิวไม่รู้นี่ นะครับ อ่าเขาไม่บอกจำนวนคิวตัวตัวใหญ่เลยครับนี่ นี่เนาะ สองประตูครับ นี่ อ่า แล้วก็อุปกรณ์นี่ยังเพิ่นอีกหลายอย่างนะครับ แล้วก็มีปั๊มน้ำออโต้นะครับ แต่ว่าปั๊ม ปั๊มมอเตอร์กำลังจะถอดออกนะ เป็นปั๊ม submerse กับปั๊มไดโวนี่จะถอดออก อ่าเดี๋ยวเปิดทีวีเครื่องนึงเครื่องใหญ่พี่เปิดทีวีให้หน่อยได้ไหม เดี๋ยวผมจะเปิดทีวีเครื่องใหญ่นี่บจักนิ้วบ่ครับนี่ หมดเงียบเลย อ้าว เสียบเข้าไป ขึ้นแล้วนะครับไปดาวเทียม นี่ก็ ทีวี
ตอนนี้เปิดปั๊มน้ำนะ
เปิดปั๊มน้ำแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวปั๊มน้ำปั๊มปั๊มน้ำทำงานด้วยเอาพี่เปิดทีวีเครื่องใหญ่ให้หน่อย นี่ครับ กำลังเยอะๆเลยครับทีวีพร้อม เอาแบบบ้านหลังหนึ่งให้เขาดูเลยอ่าว่า สี่หมื่นห้าพันนี่มันจะได้คุ้มขนาดไหนนะครับนะครับแต่ว่าผมก็บอกไปก่อนคือปัญหาอ่าโซลาร์เซลล์เนาะ ปัญหาแบตเตอรี่นะครับถ้าแบตเราน้อย มันก็จะใช้ได้น้อยในตอนกลางคืนนะครับถ้าพลังงานในแบตเตอรี่แต่กลางวันไม่มีปัญหานี่ตอนกลางวันนะครับนะ ประมาณน่าจะเที่ยง อ่านี่นะครับ ดูนะครับพัดลมทุกตัวเลยหลอดไฟ พัดลมตอนนี้เปิดห้าตัว เปิดห้าตัวเลยนะครับ พัดลมห้าตัวเลย เป็นหกตัวแล้ว อ่ะเปิดหกตัวลองเบิ่งเลยนะครับนี่ เอานี่ นี่ครับ ใช้กันยาวๆกันเลย อ่า สี่พันวัตต์ครับผมอ่าไม่รวมติดตั้งนะครับไม่รวมติดตั้งนะอันนี้ใช้ปั๊มน้ำด้วย ดูโหลดมาน่าจะนุ่น เป็นพันแล้วครับพันกว่าเลยเนาะอ่าเป็นพันกว่าวัตต์แล้วอ่ะ อ่ามีปั๊มน้ำด้วยนะครับผม เป็นแผง นี่ปั๊มน้ำออโต้อยู่ข้างนอกนี่ แผงสี่แผ่นนี่ปั๊มน้ำออโต้ทำงานนี่ นี่ครับนี่ นี่ปั๊มน้ำพร้อมนะครับ นี่อ่าปั๊มน้ำ ออโต้ใส่ทั้งบ้านเลยนะครับ เป็นแผงสามร้อยวัตต์นะครับแผงสามร้อยวัตต์ญี่ปุ่นนะครับเป็นอ่ามือสองประมูลนะครับแต่ว่าเฮ็ดให้ไม่แรงแน่นอนสามร้อยวัตต์นะครับสี่แผ่นนะครับอ่าเราลดต้นทุนให้ท่านจับต้องได้นะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทครบชุดพร้อมใช้งาน ราคาบ่รวมส่งบ่รวมติดตั้งนะครับนะมีไม่เยอะครับได้ประมาณสักสิบกว่าชุดนี่แหละนะครับตามแผงที่เหลือเนาะ อ่าตามแผงที่เหลือให้ท่านนะครับ นะครับใส่กันแบบ คุ้มค่าเลยทีเดียวอ่ามีไม่เยอะนะครับอ่าตู้อินเวอร์เตอร์ทองแดงแท้ครับรับประกันอินเวอร์เตอร์ให้สองปีนะครับ อ่ารับประกันอินเวอร์เตอร์ให้สองปีดูแลตลอดชีพ นะครับข้างนอกตอนนี้ไม่มีไฟฟ้านะครับไฟฟ้าเราถอดออกเลยนะไปถอดหม้อเลยนะพี่เนาะ ถอดหม้อไฟฟ้าเรียบร้อยนี่ครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปจ้ำไฟฟ้าแล้วก็ไปแยกโหลดหนักๆออกก็คือเป็นปั๊มน้ำมอเตอร์กำลังนี่ อ่าในระบบอินเวอร์เตอร์ที่ผมประกอบไม่ว่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์ของตลาดหรืออะไรกันแล้วแต่ เขาไม่ให้ใช้ปั๊มน้ำที่เป็นมอเตอร์กำลังไม่ว่าจะเป็นปั๊มเกษตรปั๊มบ่อบาดาล เพราะว่ามันไม่คุ้มเสี่ยงกับแบตเตอรี่เสีย อ่าเพราะเพราะฉะนั้นเขาจะมีพวกปั๊มการเกษตรนี่เขาจะมีปั๊มตรงให้ปั๊มต่อตรงให้นะครับนี่ไฟฟ้าถอดออกนะเพิ่นมีไฟฟ้าค่าไฟของพี่เดือนเท่าไหร่นะ สามพันกว่าอ่าแล้วก็ลดไปแต่ว่าบอกพี่ไปก็คืออันนี้แบตเรามันน้อยเนาะเน้นตอนกลางวันให้เยอะที่สุดนี่ก็ลองโหลดหนักๆให้เบิ้ง
กลางคืนก็เป็นเดิมๆ
อ่ากลางคืนก็ถ้ามันหมดมันก็สลับเป็นไฟฟ้าอัตโนมัติ ไอ้เรานี่ทำงานตัวนี้เราใช้ไฟใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะครับพวกเจาะปูนเจาะอะไรนี่นะครับเพราะว่าปิดไฟฟ้าออกเลยไฟฟ้าถอดออกแล้วแล้วเราจะแยกโหลดให้ กล่องวงจงกล่องวงจรอีกนะครับ นี่ครับใส่กันแบบ โอ้แดดกลางวันนี่ นะครับใส่งาน สร้างกับปิดตู้ต่อเขาคอน sumer ให้เรียบร้อย ไฟจะมาสายเดียวนะครับ ไฟจะมาสายเดียวนะเส้นเดียวอ่าเดี๋ยวผมไปวัดปลั๊กให้ดู ไฟจะมาเส้นเดียวเป็นปกติ นี่ครับอ่ะ นี่เนาะ อ่าอันนี้ไม่มีไฟแต่เส้นสอง นี่ครับมีไฟเนาะนี่มีไฟ ครับมีไฟ แล้วก็ อันล่างไม่มีไฟนะครับ นะครับข้างบนมีไฟอ่าเหตุให้มีเป็นไฟเส้นเดียวลายนิวตันมีมาไฟมาเส้นเดียวนะครับนะ อ่าตอนนี้ก็ใส่กัน พัดลมทั้งหมดเปิดหาตัว แล้วก็ตู้เย็นอีกแล้วก็ปั๊มน้ำด้วยตอนนี้ปั๊มน้ำออโต้นะครับนะ อ่านะครับ ลงให้ท่านเบิ่งก็คือ สี่หมื่นห้าพัน บาท ครบชุดพร้อมใช้งานได้แผง สามร้อย วัตต์ สี่แผง แบตเตอรี่ขนาด ร้อย แอมป์เลยนะครับ ร้อย แอมป์เยอรมันเลยครับ ร้อย แอมป์นะ ร้อย แอมป์สองก้อนนะครับอ่ารับประกันอินเวอร์เตอร์ให้สองปีนะครับ รับประกันอินเวอร์เตอร์ให้สองปีนะครับอ่าระบบยี่สิบสี่นะครับ สี่พัน วัตต์นะครับ รับประกันอินเวอร์เตอร์ให้สองปีดูแลตลอดชีพ พัดลมทำงานนะครับ ใส่งานหนักอ่านี่ใส่งานบ่กับบ่หนักปานไหนแต่ว่าโหลดมันเยอะตอนนี้ นะครับ โหลด อ่ารถขนาดปั๊มเหลืออยู่หกร้อยกว่านะครับตามการใช้งาน อ่าปั๊มน้ำถ้าปั๊มน้ำสตาร์ทก็อยู่ประมาณพันกว่านะครับ อันนี้เป็นระบบยี่สิบสี่นะครับ ระบบยี่สิบสี่ใน อ่าชุดบ้านสวนเหมือนบ้านหลังหนึ่งอยู่ในบ้านเลย อุปกรณ์กับเครื่องซักผ้ากาน้ำร้อนทีวีพัดลม แล้วก็มีตู้เย็นนะครับ อ่าแล้วก็ ถ้าแอร์ก็บ่ให้เกิน เก้าพัน บี ที ยู นะครับ เป็น อ่าแบบอินเวอร์เตอร์นะครับ อ่าทีมงานก็จะเก็บไปต่อแล้วหิวข้าวหิวน้ำก็แล้ว สอบถาม ช่างออฟได้ ตามเบอร์นะครับผม ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ด นะครับนี่แอดไลน์ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้ทั่วโลก ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หก นะครับกันตภณโซลาร์เซลล์เอานะครับเร่งๆกันนะ เพราะว่ามีไฮโปรไม่มีย้อนกลับนะครับ ผมบอกไว้ก่อน ก็คือชุดนี้ นะท่านลูกค้าเนี่ยไปมาด่วนเลยเนาะครับเนาะ <laughs> ท่านลูกค้าไปเอาแล้วก็อุ้มตู้มาเลยนะครับเอาพี่สอบถามหน่อยเราติดอยู่ไหนนี่ เราติดกันอยู่ไหน
สวนยาง
สวนยาง
ซับขึ้นหนึ่ง
ซับคณิงอำเภอ
โนนดินแดง
โนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ อ่า พี่เราอันนี้คุ้นเคยกันพี่วงเดือน ใช่ไหม
โอ้โอ้
โอ้แล้วพี่วงเดือนอ่ะ
เมื่อกี้ไง
อ๋อเมื่อกี้เนาะผมก็ลืมงงขออภัยเพราะว่า แบบรู้จักแกผมอยู่แถวนี้แหละครับ อยู่แถวบ้านนะแถวบ้านเรา ก็ลดหย่อนให้เพิ่นไปนะครับ นะครับ ก็เป็นโปรให้ท่านจับต้องได้รีบๆครับไม่เยอะมีไม่เยอะ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ครบชุดพร้อมใช้งานไม่รวมส่งไม่รวมติดตั้งนะครับนะ อ่าก็ใส่กันขนาดที่เห็นเลย นะครับ ลองแบบอ่าคือหลังนึงจริงๆใครจะมาเปิดพัดลมสี่ห้าตัววันนี้ไม่ไม่มีหรอกครับอันนี้ลองให้เบิดตามที่มีในบ้านเลยนะครับ ตู้เย็นด้วยนะครับนี่ นะไม่มีไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็ สลับไฟฟ้าไว้ก็คือตอนนี้มันจะเป็นโซลาร์เซลล์นี่ไฟฟ้าไม่มีไม่ได้จ่ายมานี้ไฟฟ้าไฟเมนพอตัดสายเมนออกแล้วนะครับ ผมเข้าคอน sumer ใหญ่เลยนะครับ เอ็ม พี ที แบบ หกสิบ แอมป์นะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์ขนาด สี่พัน วัตต์นะครับทองแดงแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมงานประกอบผมก็คือ อ่าผิดขั้วตัดช็อตตัดนะลองให้ท่านลูกค้าเพิ่นเบิ่ง อ่ะพี่วันที่มาติดแต่ผมลอง test ให้พี่ดูเนาะช็อตตัดผิดขั้วตัดเนาะ ไฟกระจายเลยไหม บึ้มเลย <laughs> นะครับผมก็เอาตามนั้นแล้วบอ test ให้เบิ่งหลายนะครับ เพราะว่าไปเบิ่งในคลิปเอานะครับ ก็คือท่านจะได้ตู้แบบนี้เลยตัวนี้ สี่พัน วัตต์นะครับ ใส่กันแบบ อันนี้เปิดกันแบบ ตู้ยงตู้เย็นคือเอานะครับคือกลางวันไม่มีปัญหานะครับ นี่พัดลมแกบอกว่าเปิดหกตัวนะครับใส่หกตัวเลย ลองเบิ่งจริงๆเลย บ้านหลังนึงนะครับ เปิดตัวเดียวก็เหลือสองตัวก็เหลือเฟือแล้วครับนี่ นะอันนี้ซัดบอกให้เบิ้งเบิดบ้านเลยนุ่นทั้งหมดหกตัว ทีวีจอใหญ่ด้วย น่าจะสี่สิบกว่านิ้วแล้วตัวนี้ แล้วก็นี่อีกไฟข้างนอกอีกนะครับบางอย่างก็ยังไม่ทันได้เปิดหรอกหมองคงเขา ตู้เย็นสำคัญอยู่ในบ้านนี่ นี่เอา สองประตูนะครับสองประตู นี่ องศาก็น่าจะนี่แหละประมาณนี้ครับผม เนาะ เอาสนใจก็โทรมาสอบถามตามเบอร์นะครับผม กันตภณโซลาร์เซลล์มีไม่เยอะครับเน้นนะคือโปรผมจะไม่ย้อนกลับให้ท่านนะ ถ้าทันก็ทันนะครับ อ่า แต่เหมือนโปรที่ครบชุด พร้อมใช้งานตัวนั้นก็ ผ่านไปคนก็มาขอหลายเพราะว่ามันเป็นชุดที่แบบเฮ็ดให้ท่านจับต้องได้แผงสี่แผงนะครับเป็นสามร้อยวัตต์นะ แผงประมูลมือสองแต่ว่าทำใหม่หมดนะครับรับประกันแผงให้เลยสิบปีนะครับไฟบอกแผงมาแตกเปลี่ยนไว้ให้นะครับ นะครับ แล้วผมจะเล่นงานขนส่งอยู่นะครับนะอ่า มีการเคลมหลอกให้ผมซื้อประกันไปเยอะแต่ว่าพอมีปัญหาโยนนั่นโยนนี่อ้างนู่นนั่นนู่น ว่าแพ็คไม่ดีบ้างนะครับ อ่าพอซื้อประกันไปที่แรกทำไมไม่บอกว่าแพ็คไม่ดีครับผมซื้อส่งเป็นพันๆแผ่นเลยนะครับเสียค่าประกันไปเยอะอ่านี่ก็จะฟ้องร้องกันอยู่นะครับผม อ่ะตามนั้นนะครับบ่เอาหลาย สนใจโทรมาสอบถามด่วนๆนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับขอบคุณครับผม